สวัสดีเด้อค่ะ มื้อนี้มากินตรงกับวันเด็กพอดีเนาะ กินกับยาย กินกับยาย กินกับแม่นี่ล่ะ บ่แม่นยายดอก แม่ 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 ยายแดง เอากิน กับยายแดงนี่ล่ะ กินงานวันเด็กมื้อนี่ อิ่มแล้วบ่ คุณน่ะ กินไว้สั่น อันนี้ตำบักหุ่งค่ะ มันมืดเนาะ มองบ่ค่อยเห็นเนาะ อันนึ่งปลานี่ นึ่งปลา กับผัก อันหนึ่ง แล้วก็แจ่ว แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว ผัดเส้น แซ่บบ่ยาย แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บอยู่บ่ เพิ่นเป็นผู้ป่วยติดเตียง บ่ค่อยรู้เรื่องแล้ว ตอนนี้ลาวคือเด็กน้อยแล้ว ตอนนี้ลาวคือเด็กน้อยแล้วตอนนี้ อายุ 87 เดือนกุมภานี่ล่ะ บ่รู้เรื่องล่ะ รู้นิดๆ หน่อยๆ จำผู้อื่นได้เบิด จำลูกสาวเจ้าของบ่ได้ ก้างหลายปลาเนี่ย กินเก่งบ่คันละอิ่มเลยเนี่ย กินเก่งหลาย มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ โดนๆ มาเทื่อนึง มากินนำกันค่ะ ไม่รู้เรื่องแล้ว 86 เอ้ย 87 87 เดือนหน้า ถามก็ไม่ได้ยิน เดินไกลไม่ได้ ตอนนี้อยู่ต่างจังหวัด พอดีเจอวันเด็กพอดี อันนี้เด็ก อันนี้ผู้ใหญ่ <laughs> เด็กกับผู้ใหญ่กินข้าวนำกันมื้อนี้ <laughs> วันเด็กเนื่องจากในวันเด็กนะมื้อนี้ <laughs> อิ่มบ่ยาย มื้อนี้ดีขึ้น เพราะว่ามื้อเช้าหมอกลงหลาย ดีขึ้นแล้ว บ่หนาวแล้ว มะอึ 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 ฟักทองนะคะ ฟักทอง น้องปลูกหลังบ้าน ฟักทอง ไม่มียา ไม่ได้ฉีดยา ปลอดภัยอะ ย่างก้าง อิ่มแล้วบ่ยาย อิ่มแล้วบ่ กินอีก กินก็บ่ค่อยรู้เรื่องแล้วล่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ มากินส้มตำนำกันเด้อค่ะ เอิ้นแน่บ่เอิ้นแน่เนาะ ตำบักหลาย ตำตั้งว่าหลาย กินสองคน ขนมจีนเบิดละบาด ข้าวปุ้นเบิดละบาด เหลือแต่ตำบักหุ่ง มานี่ธรรมชาติเพื่อนๆ เอ้ย มาเที่ยวต่างจังหวัดตอนนี้ธรรมชาติมากเลยล่ะ อากาศดี
มาเข้า มาเอา
จักเพิ่นบ่รู้
สองอย่าง สองอย่าง
เดี๋ยวเพิ่นก็มา บอกแล้ว อันนี้เนาะเพื่อนๆ เนาะ แค่นี้แหละเนาะ สวัสดีค่ะ คันมาก็กดติดตามในเด้อค่ะ กดถูกใจ กดไลค์ในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ